สวัสดีครับและวันนี้มาอยู่กับช่อง Biker TH นะครับเราก็จะพามาชมกับรถหลากหลายโมเดลนะครับสำหรับวันนี้นะเราก็จะ พามาชมกับ CRF 1000นะครับหรือว่า AFRICA Twin 1000แล้วก็1,100นะครับมาดวลกันหมัดต่อหมัดว่า สิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยฮะ ด้านซ้ายมือผมนี้ก็คือ AFRICA Twin ตัว1,100ก็คือตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่ทาง AP Honda เนี่ยเขาได้เปิดตัวไปเมื่อวันที่ 24 มีนาที่ผ่านมานะครับบอกได้เลยว่าโคตรหล่อ <laughs> ต้องใช้คำว่าโคตรหล่อ อ่ะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับเริ่มจาก ไฟหน้านะไฟหน้าที่สวยงามของเขาเลย อันนี้ไฟหน้านะครับไม่ต้องสงสัยว่าไฟตัวนี้คืออะไรนะเขาเรียกว่า cornering light นะครับ cornering light เนี่ยปกติเวลาเราขับรถในทางโค้งเนี่ยเขาก็จะ ลำแสงนะฮะลำแสงมันก็จะไปตรงๆใช่ไหมครับแต่เนี้ยไอ้ cornering light เนี่ยที่เราได้เห็นไปแล้วเนี่ยมันจะทำหน้าที่ช่วยส่องไฟในทางโค้งเพราะนั้นเนี่ยเวลาเรากำลังลีนหรือว่าเข้าโค้งอยู่นะครับตามองศาของมันเนี่ย ไฟมันก็จะติดขึ้นนะครับไฟข้างหนึ่งจะมี3ดวง 3ดวงก็ตามมุมเอียงซึ่งบอกได้เลยว่ารุ่นนี้เนี่ยเขา นำเทคโนโลยีมาบูรณาการจาก CBR 1000 RR SP นะครับตัวที่เป็นโช้คไฟฟ้าแล้วก็เทคโนโลยีจาก Honda GL 1800 หรือ Goldwing นั่นเองนะครับที่รวมมา mix กันในตัวนี้ อ่ะและที่เปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของCRF 1,100 หรือ Africa 1,100 ตัวนี้เนี่ยก็คือตัวนี้ครับ ชิวหน้าเนี่ยซึ่งสามารถปรับได้ถึง6ระดับด้วยกันนะครับแตกต่างจาก ตัวโมเดลเก่ายังไงนะตัวพันยังไงเดี๋ยวเราจะ ถ่ายให้ดูกันอีกทีนะ ส่วนไฮไลท์ของมันเลยนะครับก็คือหน้าจอนะครับหน้าจอที่มันเป็นเขาเรียกว่า touch screen ได้เป็น TFT นะครับ TFT เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะอันนี้เราให้ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ เป็นหน้าจอ touch screen แยกออกมา2หน้าจอนะครับตัวนี้จะเป็น 6.5 นิ้วซึ่งความพิเศษของมันเนี่ยคือสามารถปรับตั้งค่าต่างๆของตัวรถได้ นะปรับตั้งได้ที่รถเลยแล้วก็มันจะมีในส่วนของ Connector นะครับ Connecting ของเราที่เป็น USB สามารถเชื่อมต่อกับ โทรศัพท์มือถือได้สมาร์ทโฟนได้แล้วก็ความพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือต่อกับเขาเรียกว่า Apple CarPlay นะครับ Apple CarPlay ก็คือของตระกูล iPhone อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันจะอำนวยความสะดวกทั้ง ผู้ขับขี่นะครับผู้ขับขี่แล้วก็ Passenger หรือว่า ผู้โดยสารนะครับที่สามารถต่อบลูทูธในหมวกกันน็อกได้ นี่คือความอัจฉริยะของมันนะครับซึ่ง จอยตัวนี้ก็เรียกว่าประกับนะครับ ก็จะมีปุ่มเยอะแยะต่างๆนะฮะมากมาย ซึ่งใน AFRICA TWIN 1100เนี่ยเขาจะเป็นเครื่อง นะครับ เครื่องที่พัฒนามาจากCRF 1000แล้วก็เป็นระบบ Dual Clutch Transmission นะครับ ก็คือระบบคลัตช์คู่ที่สามารถขับขี่ได้ทั้งแบบ automatic นะครับ แบบ automatic 6 speed แล้วก็แบบ manual ก็คือ feeling เดียวกับรถซูเปอร์คาร์เลยที่มี Paddle Shift นะครับ ซึ่ง Paddle Shift ของเขาจะอยู่ฝั่งซ้ายนะฮะจะเป็นฝั่งซ้ายเป็นบวกกับลบนะครับ เป็นบวกกับลบ ฟังก์ชันต่างๆ มากมายนะครับ สามารถรับโทรศัพท์ที่ประกับได้เลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะฮะ ที่แตกต่างมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปุ่มฮีเตอร์เขาจะหายไปนะครับ heater grip ก็คืออุ่นมือนะครับเขาจะไปสั่งที่หน้าจอแทนนะส่วน ปุ่มเนี่ยก็ยังคง คล้ายคลึงกับ CRF 1000นะครับ จะมี N นะ N เกียร์ว่างนะครับ D Drive นะ S Sport แล้วก็ A กับ M นี่ก็คือ Auto Manual นั่นเองนะ ตรงนี้ นะครับซึ่ง พิเศษอีกอย่างหนึ่งเขาจะมี Cruise Control นะครับ Cruise Control ก็สามารถล็อกความเร็วนะครับในย่านความเร็วที่เราสามารถปรับขึ้นปรับลงได้ในปุ่มนี้ นะส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น FN เนี่ยจะเป็นฟังก์ชัน ครับฟังก์ชันที่เราสามารถเลือกปรับในเรื่องของ ระดับความร้อนของ heater grip นะครับ grip heater อะไรนั่นแหละ แล้วก็เป็นเรื่องของการปรับโหมดปรับโทนเสียง แล้วแต่ว่าเราจะตั้งอะไรไว้ที่หน้าจอ ที่เปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งก็คือถังที่ใหญ่ขึ้นนะครับกว่าตัว CRF 1000ใหญ่ใหญ่ขึ้นมาอีก กว่า 0.6 ลิตรกันเลยทีเดียว ตัวนี้เกือบ 25 ลิตรนะ อยู่ที่ 24.8 ลิตร สีเอกลักษณ์ของเขามากนะ ส่วน ตัวนี้จะเป็น subframe นะครับ subframe ซึ่งให้สังเกตตรงนี้ มันจะมีหมุดที่สามารถถอดได้นะครับ subframe ท้ายจะถอดได้ที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ เทคโนโลยีที่ได้มาอีกอย่างนะครับ ได้มาอีกอย่าง จาก CBR 1000 RR ก็คือเรื่องของ servo valve นะครับวาล์วคือวาล์วแปรผันท่อไอเสียนั่นเองนะครับ เขาจะ หรี่ในรอบความเร็วที่ ต่ำ นะครับ ก็คือปล่อยไอเสียน้อย นั่นหมายความว่าเขาจะช่วยในเรื่องของอัตราเร่งที่แม่นยำนะครับ การ ประหยัด น้ำมันเชื้อเพลิงที่มากขึ้น แล้วก็เรื่องของ ค่าไอเสียนะครับที่ทาง Honda เนี่ยเน้นย้ำในเรื่องนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ตรงนี้เป็น servo valve จะเป็นวาล์วเปิดปิดไอเสียนั่นเองนะ แล้วมาดูอีกอย่างหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่งที่เป็น ถือได้ว่าไฮไลท์เลยก็คือเรื่องของ swing arm นะครับ swing arm ที่ เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะครับของเขาก็ เป็นรูปแบบเดียวกับ CRF 450 นะครับหรือว่าตัว Enduro รถสูตรของค่ายปีกนก อันนี้ไม่ใช่ดิสเบรกนะ <laughs> ไม่ต้องตกใจอันนี้คือดิสเบรกจากนิชชินแต่อันนี้จะเป็น parking brake ก็คือ ตัวเบรกมือนั่นเองเหมือนรถยนต์เราจะมีเบรกมืออะไรต่างๆส่วนล้อที่แตกต่างกันก็จะเป็นเรื่องของ tubeless นะครับ tubeless ก็คือไม่มียางในเราจะสังเกตได้ว่า หมุดเนี่ยเขาจะจับตรงบริเวณด้านข้างของตัวล้อ จะเป็นล้อทรง A นะฮะไม่ใช่เอเย่นนะเป็นทรง A เขาเรียกทรง A ของค่าย DID Japan นะครับเป็นล้อญี่ปุ่น ซึ่งรถในปี 2020 เนี่ยเขาจะมีป้ายสีเขียวตรงนี้แปะอยู่ฮะ เดี๋ยวเราให้ดูป้ายกันนะ ซึ่งเบาะ เหมือนกันนะเขาจะปรับได้ถึง2ระดับ นะครับปรับได้2ระดับเป็นเบาะเจล แต่ความพิเศษของตัวนี้คือรถมันจะเบานะครับเบากว่า ตัวพันนะครับตัว1,100จะเบากว่าตัวพันแล้วก็มิติของตัวรถเนี่ยเราจะสามารถผมสูง168นะฮะเดี๋ยวจะนั่ง นี่สูง168นะครับ ก็ขับได้นะถึงรถมันจะเป็นรถใหญ่ก็ตาม ก็มิติมันก็จะประมาณ CRF 1100ครับ ตัวนี้รหัสเขาจะเรียก L4 นะ L4 เป็นตัวใหม่ล่าสุด 2020 นะครับ ส่วนตัวพันของเรานะ CRF พันเขาจะเรียก L2 นะ L2 ตัว L2 Adventure Sport นะครับ สังเกตโดยภาพรวมเนี่ยถ้าขี่ผ่านก็คิดว่า คงจะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ ให้สังเกตตรงcornering light นะครับที่ไฟส่องทางโค้งนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยติดรถมาเลยเนี่ยเขาจะมีส่วนของ การ์ดแฮนด์ crash bar นะครับ การ์ดท้องเครื่อง อันนี้เราเทียบกันหมัดต่อหมัดเลยนะครับ แล้วก็ความแตกต่างคือเรื่องของโช้คอัพไฟฟ้านะครับโช้คอัพไฟฟ้าเนี่ยตัวนี้จะเป็น โช้คอัพไฟฟ้าจากค่ายโชวะนะ จากค่ายโชวะหน้าหลังเลยนะครับ ซึ่ง คล้ายคลึงกับโหมดฟังก์ชันของ CBR 1000 RR SP ครับที่มีการปรับในเรื่องของการขับขี่แบบเรียลไทม์ก็คือเขาเป็นโช้คอัพที่ปรับอัตโนมัติตามคันเร่งตามการใช้เบรกแล้วก็สภาพถนนนะครับที่ผู้ขับขี่แต่ละคนเขาจะปรับไม่เหมือนกันนะครับถือว่าเป็นระบบที่อัจฉริยะพอสมควร นะครับส่วนตัวนี้ เราก็ยังเป็นการปรับนะปรับได้แต่ปรับ manual นะก็คือปรับมือนั่นเอง ส่วนฟังก์ชันก็ นะครับก็ให้ในเรื่องของการปรับ traction การปรับโหมดการขับขี่นะครับเดี๋ยวให้ดูภาพรวมก่อน ส่วนล้อนะล้อก็ยังมีขนาดที่เท่ากันแตกต่างกันตรงที่ว่าตัวนี้ยังเป็นยางในนะครับยังมียางในอยู่ซึ่ง ปัญหาของ คนที่ ขับตัวนี้แล้วบ่นว่ามียางในนะก็คือ เขาเรียกว่าเรื่องของการ service ก็คือ ช่างไม่กล้างัดยางนะช่างไม่กล้างัดเพราะว่ารถคือถือว่าเป็นรถตัวพันเนี่ยช่างแบบเราไปต่างถิ่นต่างจังหวัดไปในพื้นที่ที่มันทุรกันดารอะไรอย่างเงี้ยคือช่างเขาจะไม่กล้างัดนะครับส่วนขอบล้อตัวนี้ ในตัวใหม่ก็ได้มีการพัฒนาเป็น tubeless มาเรียบร้อยแล้วส่วน ของฟังก์ชันนะ G switch หรือการปิด ABS หลังเนี่ยตรงนี้ก็ยังเป็นแบบระบบ manual อยู่ก็สามารถ จิ้มได้นะครับจิ้มได้แต่ว่าถ้าเป็นตัว1,100เนี่ยเราก็สามารถปรับที่หน้าจอได้เลยนะครับก็เป็นความแตกต่างที่เยอะพอสมควร นี่คือด้านของไฟหน้าของเขานะครับส่วน ระบบเบรก นะครับระบบเบรกก็ยังคงเป็นแบบเดิมอยู่ล้อสามารถ สลับเปลี่ยนแทนกันได้นะครับส่วนของยางที่เห็นได้ชัดเลยจะเป็นยางของล้อหน้านะครับซึ่งล้อหน้าของตัวนี้ จะออกเป็น ลายที่ใหญ่กว่า นะครับ ตัว1,100ตัวพันเนี่ยจะเป็นลายที่ใหญ่กว่าตัว1,100ตัว1,100จะให้อารมณ์ของออฟโรดมากกว่านะครับ ส่วนของ ถังเนี่ยตัวใหม่เนี่ยตัว1,100เนี่ยเขาจะเคลมอยู่ว่า1ถังเนี่ยได้ถึง500นะ500กิโลเมตรเลยทีเดียวก็ถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากพอสมควรนะครับกับสาย touring อย่าง CRF 1000 และ CRF 1,100 ในวันนี้นะ ส่วนของเรื่องความแรงไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย ตัว AFRICA TWIN เนี่ยจะเป็นตัว 750 นะครับซึ่งเป็นเรียกว่ารหัส XRV ก็เป็นสูบ V แต่ทั้ง2ตัวนี้ก็ เป็นสูบเรียงนะครับหรือว่าเรียกว่า Parallel Twin ซึ่งองศาจุดระเบิดเนี่ยยังคง ใกล้เคียงกับสูบ V อยู่นะครับซึ่งให้พละกำลังที่มหาศาลในแรงบิดนะครับแรงบิดต้นๆรอบเครื่องต้นๆนะครับถือว่าขับมันมากและ feeling ที่ได้ลองขับขี่ไปแล้วเนี่ย บอกได้เลยว่า เขาเรียกว่าจุดศูนย์ถ่วงมันต่ำนะเพราะนั้นเนี่ยขับมือเดียวเข้าโค้งเป็นเลข 8 ก็ยังได้เลยสำหรับ CRF 1000นะครับ L2 และ All New CRF 1100 L4 ตัวนี้ครับ สำหรับคลิปหน้าเนี่ยทาง Biker TH จะพาไปชมกับรถรุ่นอะไรก็โปรดติดตามอย่าลืม กดกระดิ่งและกดสับตะไคร้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมเซลดนก็ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ